ธุรกิจ Retail Banking หรือกลุ่มลูกค้ารายย่อย เป็นความท้าทายที่ทุกสถาบันการเงินต่างแข่งขันกัน เพื่อแย่งหรือรักษาส่วนแบ่งในตลาดเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นความพยายามตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มทุกช่วงอายุและไลฟ์สไตล์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งนอกจากภาพลักษณ์ของการให้บริการที่ดี ครบวงจรแล้ว การสร้างความรู้สึกว่าธนาคารเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ด้วยความเป็นไลฟ์สไตล์แบงกิ้งก็เป็นอีกกลยุทธ์เข้าถึงลูกค้าได้ไม่น้อยในปัจจุบัน
คือธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเรา ยึดมั่นในกลยุทธ์ ที่เป็น Lifestyle Banking นะฮะก็คือตอบโจทย์ลูกค้าในทุกไลฟ์สไตล์ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีแผนที่จะรุกตลาดต่างจังหวัดอยู่แล้วนะฮะซึ่งตลาดต่างจังหวัดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการขยายตัวสูงนะฮะในหัวเมืองใหญ่ๆซึ่งจังหวัดภูเก็ตก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเอ่อเป็นเอ่อ จังหวัดหลักที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะฮะนอกจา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 กความสำคัญตรงนี้เนี่ยเราจึงเลือกจังหวัดภูเก็ตนะซึ่งเป็นจังหวัดที่ มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ที่ยาวนานเนี่ยเราก็เลย จริงๆเรามีสาขาภูเก็ตอยู่แล้วล่ะนะฮะซึ่งเป็นสาขาอันดับสองของกสิกรนะสร้างมาแล้วหกสิบกว่าปีนะฮะ เราก็ renovate ใหม่นะตกแต่งใหม่หมดนะครับเป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะฮะก็ ทั้งตัวด้านนอกแล้วก็ด้านในอาคารนะฮะซึ่งซึ่งก็ เราต้องการจะให้เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของภูเก็ตนะ
ธนาคารกสิกรไทยสาขาภูเก็ต ปรับรูปโฉมใหม่ในสไตล์ที่เรียกว่าชิโนโปรตุกีส เอกลักษณ์ย่านเมืองเก่าภูเก็ต ด้วยลักษณะอาคารแบบอ้างม้อหลาว สวยงามกลมกลืนกับวิถีชีวิตคนภูเก็ต ชั้นแรกให้บริการธุรกรรมการเงินทั่วไป ชั้น สาม เป็น The Wisdom Lounge สาขาใหญ่ที่สุด ให้บริการปรึกษาการเงินการลงทุน นับว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่คนในชุมชน และนักท่องเที่ยวสามารถแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมถ่ายรูป กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดภูเก็ต
ธนาคารมี strategy ที่จะรุกตลาดต่างจังหวัดนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรารุกมาตลอดนะเรามีจังหวัด ยุทธศาสตร์อยู่ประมาณสิบเก้าจังหวัดนะที่เป็น จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยที่เราก็เข้าไปทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งผลออกมาก็ค่อนข้างค่อนข้างน่าพอใจนะฮะเพราะว่าสัดส่วนลูกค้าต่างจังหวัดของเราก็เพิ่มมากขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ที่นี่นับเป็นสาขาที่สี่ต่อจากสาขาปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงคานจังหวัดเลย และปัวจังหวัดน่าน แต่ละที่ล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นเมืองเศรษฐกิจท่องเที่ยว โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมเศรษฐกิจอินโดนีเซีย มาเลเซีย และไทย อีกทั้งในอนาคตจะมีการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษไทยมาเลเซีย มีการก่อสร้างท่าเรือนาเกลือจังหวัดตรัง การพัฒนาศูนย์โลจิสติกส์ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงการเปิด เอ อี ซี จะยิ่งส่งผลให้พื้นที่แถบนี้มีค่ามหาศาล เป็นแหล่งรวมธุรกิจการลงทุน หนุนเศรษฐกิจภาคใต้ของประเทศไทยมีโอกาสเติบโตอย่างมากทีเดียว